มือมือหนึ่งถึงอมยิ้ม แล้วอมผิดด้าน
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่นะคะกับเฌอแตมวันก่อนไปช้อปปิ้ง
ใช่
ร้าน
พี่ออย
ใช่แล้วโดยแม่ให้เฌอแตมเป็นคนช้อปปิ้งเองนะคะ อยู่ในงบที่แม่จำกัดไว้นะ ก็เลยให้เฌอแตมเป็นคนเลือกซื้อ แล้วแม่มีแอบขอเลือกนิดหน่อยนะ เรามาดูกันว่าซื้ออะไรมากันบ้าง อ่ะ
เออเชียร์ซีอันนี้มานะคะ
เทเลยนะ
เทเลย เออปากกาอันใหญ่ยักษ์
อ่ะ มา
มาเอ็มเอ็มเลยนะจ๊ะ
อ่ะ มาเริ่มจากอะไรคะ อันนี้ เฌอแตม
เริ่มจากปากกา
ใช่ค่ะ มันเป็นอะไรคะลูก
เออมันนี้ทำไมน่ารักมากแม่หลักแม่หลักใช่ไหม
แม่ไม่อยากซื้อ
แต่มันน่ารัก
เออ อันนี้เฌอแตมเลือก
อะไรก็เขียนก็เขียนก็เขียนเขียน
อ่ะมามาแม่เอาแกะให้ดูไหม
จะให้ดู
มันคือลูกอมนะคะ ข้างล่างนี่มีทั้งอะไรนะ หัวใจกล้วยดาวเห็นไหมลูก เยอะแยะ
ใช่
แล้วก็น้องเดือนบอกว่าข้างบนเนี้ยระบายสีได้จริงๆนะ รู้เปล่า
แต่ว่ามันเหมือนของเล่นกันเลย
อ่ะ ลองเขียนสิ นี่ เขียนได้จริงๆ
ใช่เขียนได้จริงๆ
อืม แกะมาเป็นทัฟฟี่ค่ะ ทานเราต้องยังไงคะลูก แปรงฟันไงคะ
หน่อยเลยสิค่ะเรามาชิมกล้วยกันนะคะ
เป็นไงอะ
ลูกอม ลูกอม
เป็นไงเรา รู้แล้วว่าลูกอม อะไรปะ เป็นน้ำตาลหวานๆนะคะ ต่อไปก็คืออันนี้คิตตี้ อันนี้แม่เห็นมาตั้งนานแล้วนะ แล้วแม่ก็ว่าน่ารักดี แต่ว่าเฌอแตมไม่เห็นเคยร้องอยากอยากได้เลยอะแกะให้ดูว่าข้างในเป็นอะไร
หนึ่ง
เฌอแตมเป็นอะไรลูก
หนึ่ง
ฮะ
หนึ่ง
เป็นอะไร
แกะ อะไร
อร่อย อ๋อ กว่าจะรู้เนาะ เป็นอะไรคะลูก
ลูกอม
อ่า เป็นอมยิ้ม นี่น่ารักเชียว การอมยิ้มเป็นรูปคิตตี้นะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์
เดี๋ยวเราทำอะไร
อ่า ไปสติกเกอร์ไปเล่น แต่ตัวตะกร้านะ
ใครแก้วไปติดตรงนี้ก็ไม่ได้นะคะ
ตัวตะกร้าน่ารักดีอ่ะแม่ว่าไปเล่นกับตุ๊กตาได้เลยอ่ะ เดี๋ยวไปให้
เราก็เก็บแบบได้
เอาตุ๊กตา เอาตะกร้าไปให้บลายเล่นดีกว่าเนาะ ต่อไปก็มาที่สกุชชี่แล้วค่ะ
เราไม่ต้องอยู่ตรงนี้ไม่ต้องนะคะ
สกุชชี่ ชิ้นแรกที่เฌอแตมซื้อนะก็คือเฟรนช์ฟราย
แผ่นไฟ
ของ Cutie Creative นะคะ
แม่ฉันตอนหลังกินอะไรเนี้ย
มาแกะกันดู เฟรนช์ฟรายนี่แม่เห็นมาพักหนึ่งนะ ไม่ได้ซื้อนะคะ อันนี้ก็อยากรู้ว่าเป็นกลิ่นอะไรนะ ชอบมากเลยเหรอลูกสกุชชี่เฟรนช์ฟรายอ่ะ อุ้ยนุ่มมากเลยอ่ะ นุ่มดึงๆอ่ะ
อยากดูอ่ะอยากดูแต่จำไม่ได้แต่จำไม่ได้ทำเลยแต่จำไม่ได้ทำเลย
เดี๋ยวสิมัน slow อยู่ไว้ slow เสร็จก่อนสิ อันนี้ของเฌอแตมนะ
รู้
อ่ะไปนิ่มไหมนิ่มมากอ่ะไป
นี่มา
ก็จะมีสกุชชี่เฟรนช์ฟรายแล้วก็สกุชชี่อันนี้
หอมมะ
ก็หอมค่ะ
แต่ว่าเหมือนจะกินใจชิค
อันนี้คือแซนด์วิชนะคะ
อ้ำเนี้ย
ที่แม่เห็นมานานแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนจังเลยนะ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้หยิบมานะ พอเฌอแตมมาก็เลยได้มาแกะดูได้มาลองบีบว่าเป็นยังไง มันมันไม่ได้นิ่มมากมันประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันน่ารักมากเลยนะ มันเหมือนมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืมอ่ะก็ของสกุชชี่เฌอแตมไป แล้วก็เฌอแตมเลือกอะไรมาอีก
ใส่ตรงด้านไป
อ๋อ แล้วก็ข้าวโพด ข้าวโพด ของอีลิกนะคะ ซึ่ง มีข้าวโพดธรรมดากับข้าวโพดที่เป็นข้าวโพดเผา แม่อยากได้ข้าวโพดเผามากกว่า แต่เฌอแตมเขาเลือกข้าวโพดธรรมดา แล้วอันนี้เป็นวันที่ให้เฌอแตมเลือกก็เลยตามใจนะ ก็นุ่ม slow เหมือนกัน เอาแกะให้ดู น่ารักอะเหมือนข้าวโพดมากเลยอะ
มันน่าจะมีขาวๆอีก มี
อะไร
เดี๋ยวเฮียต้องบีบอ่ะ
เอาไป
อ๋อข้าวโพด ไววามประกับเป็นไฟได้เห็นแล้วก็
อืม แล้วก็มีที่เหลือนี้ค่อนข้างจะเป็นแม่เลือกแล้วล่ะค่ะ
ขนมค่ะ
อันนี้คือไอติมพูนิมารุนะ อันนี้เดี๋ยวแม่ไปไปรีวิวแยกกันดีกว่า มีไอติมพูนิมารุก็เลือกตัวสตรอเบอรี่มานะคะ ไอติมโคน แล้วก็มี
มาดีละ
อันนั้นแซนด์วิชลูก ขนมปังพูนิมารุเหมือนกันนะ อันนี้เป็นบิ๊กบันนะ
เออใช่
กิน กินก่อน กิน มือหนึ่งถืออมยิ้ม แล้วอมผิดด้าน
อ่ะ
มือหนึ่งถือดินสอสี อร่อยไหมอ่ะ อร่อยไหม
อม
แอบเราเราไม่ชอบดูกระจก
เออเออ
เจอมดินสอสีอะลูก
เอออมผิดข้าง
เราเราเราไม่ชอบ
อ่ะเขียน
นี่แม่ บางบางแต่แม่เราไม่เขียนแต่เราถือนี้แม่เสียให้
เออ
เราไม่เสียเราดู เราขึ้นมาเขาเลยจะมันมาก
เออฉันจำมันมาก นี่ไงอมยิ้มก็ใส่นี้ไปก่อนสิไม่อมอ่ะ อมดินสอสีเข้าไปโอ๊ะ มี พริกบันหน้าหมูนะคะ เดี๋ยวแม่รีวิวให้ดู อันนี้พูนี้มารู้เหมือนกันนะ กับไอติมพูนี้ แล้วก็มีอันนี้ น่ารักมากเลย ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนะคะมีตัวช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่นะ
อืม
สองอันนี้ แล้วก็ขนมเค้ก
เออเออ
ขนมเค้กกุหลาบนะ สวยงามเชียว ก็สำหรับสกุชชี่พวกนี้เดี๋ยวแม่จะรีวิวให้ดูนะ วันนี้เราก็เปิดประมาณนี้กันก่อนนะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้แล้วก็น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืม กด Subscribe ให้channel นี้ด้วยนะคะ
นะ
<laughs> วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ